บี้มันจะยิ้มเห็นฟันเห็นปะ
ก็
ยิ้มแบบสวย
วันนี้นะคะคืนนี้ก็เป็นคืนสุดท้ายที่เราจะได้อยู่
ๆสุราษฎร์ธานีแมนชั่น
โรงแรมสุราษฎร์ธานีนะคะ เราจะได้อยู่สุราษฎร์ธานีกันคืนสุดท้ายนะคะพี่ตาลเขารู้สึกเป็นไงบ้าง
รู้สึกใจหายมาก
โอ้โหใจหายใจหายตอนแรกก็อุ้ยร้อนอยากกลับกรุงเท
เหมือนว่า
พ
ไม่อยากหลบลาดีเลย
ฮะ
เหมือนว่าไม่อยากหลบลาดีเลย
โอ้โห อะไรอ่ะ ตอนนี้เรากำลังแบบ
กำลังดู บรรยากาศ แล้วก็ เก็บความรู้สึก
โอ้โห
นี้เอาไว้
โอ้
ค่ะ <laughs> เหมือนจะเยอะนะแต่แบบรู้สึกใจหายเหมือนกันอะไรอย่างนี้
โอ้ โอ้โหเฮ้ย คว้าดาว อือหือ
แล้วน้องเบนล่ะคะรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดี นิดหน่อย จะได้กลับกรุงเทพหรือเปล่า ไม่เห็นมีหนุ่มมาจีบเลยหนุ่มใต้มีแต่พม่า เอ้าจริงๆอ่ะมีแต่มีแบบมีแต่พม่าคือแบบ อะไรพี่ตาล เจ๊แก้ เจ๊แก้
อะไรเจ๊แก้
อ๋อขอไวตามิลเจ็ดแก้ว เออ แบบ โอ้โอ้ อะไรเนี่ย
อยากสวยอยากเลิศเดี๋ยวเราเข้าไปเลิศที่กรุงเทพค่ะ วันนี้เรา3 วันเอ้ย7 วันนี้เรามาทำงานค่ะ
เดี๋ยวพี่ตาล ก็แบบว่า เรากลับไปกรุงเทพเราจะ ไหนบอกจะไป ฉีดกูต้า
ใช่เราจะไปฉีดอุลตร้าแล้วเราจะกลับมาดำที่สุราษฎร์ต่อ
เรารู้สึกว่า
จะไปสมุย
ฉีดกูต้าเดี๋ยวนับตังค์นับค่าจ้างก่อนนะค่าจ้างเฮ้ยไม่พอไม่พอค่ากูต้า ไม่ได้ไม่น่าเกลียดอะไม่พอไม่พอค่ากูต้าจริงๆ แบบว่า โอเค ไม่พอค่ากูต้า
พยายามพยายามที่อยากจะขึ้นกล้องมากเลยอะไรอย่างนี้เธอพยายามแอป <laughs> เธอได้ใจมาก
เออ ก็แบบว่า จะบอกว่าน่าสมมาก
ใช่7 วันเหมือนตกนรกอ่ะ เรากลับไปเราต้องรีบแบบ นะ อุ๊ย ตายละ
สวย
สวยไหม นี่สาวใต้
เต็มเต็มจอ
บ้านใหญ่ มาก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยขึ้นกล้องนะสว
สวยพุงอะไรอย่างนี้
ยสวยนะคะแต่ตัวดำอ่ะ
มาก
<laughs> มา
นี่คิดมากว่าเออดำดำเยอะดำเยอะมากค่ะ ประมาณว่าแบบ SPF 50 PA บวกบวกบวกก็เอามาอยู่
เดี๋ยว SPF 100ดีกว่า PA บวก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 เอ้ยบวก
เออบวก
infinity อ่ะ
ไม่มีที่สิ้นสุดอะไรอย่างนี้ใช่แล้ว
เออ เออ แล้วดู
พรุ่งนี้ไม่ต้องทำงานน้องเบนจะไปไหน
ก็ พรุ่งนี้เป็นวันหยุดของเบนนะคะเพราะว่าเบนทำวันนี้วันสุดท้ายเบนกะว่าเบนจะไปหาผู้ชาย
เจ๊แก้ว
เบนจะ
พรุ่งนี้เบนจะไปอาเจ๊แก้ว
บ้า ไม่เอาพม่าไม่เอาเบนจะไป เบนจะไปฉุดผู้ชายภาคใต้ เออแบบว่า เอ้าคนใต้รวยนะ
ใช่
มีสวนยางด้วยมีสวนยาง
จริง
มี
สวนปาล์มใช่สวนยางมี
สวนปาล์ม โอ้ย
บ่อ
มีหลายอย่าง
น้ำมันก็มีนะ
อุ้ย แต่ถ้าเกิดเดี๋ยว
ทำแพปลาเจ้าของแพปลา
ถ้าเกิดรวยแล้วแบบ เหมือนพี่หนุ่มอะเอาไหม
อะไรนะ
รวยให้เกิดเหมือนพี่หนุ่มอะ วันนี้พี่ไม่เห็น
ไม่เอาถ้ารวยแล้วเหมือนพี่หนุ่มไม่เอานะ
เฮ้ยพี่หนุ่มได้ยิน งกชิบหายงกมากเฮ้ยเขาไม่งกหรอกแต่แบบว่า
เขาขี้เหนียวสุด
อุ้ยแอบนินทาเจ้าของร้านเลยไหม
ๆนิดนึง
เฮ้ยวันนี้เขาปั่นจักรยานเอ้ยเขาปั่นจักรยานนะตลกมากเลยอะแล้วเสื้อเขาอะ เขาใส่เสื้อสีเทาอะไอเนี่ย
เออ7 วันอ่ะ
ก็คือว่าเสื้อ
7 วันก็คือสีเทาทุกวัน
ไอเนี่ยอะไรนะ ที่มันข้างหลังมันเขียนว่าเนี่ย
คูโบต้า
มันเขียนว่าฉลามบุกด้วย
เสื้อแถมไง
เออแล้วแบบ
เสื้อแถม ประหยัดไหมประหยัดเกิน
ซื้ อมาโหลนึงอ่ะก็คือใส่7 วันอ่ะ
ไม่ได้ซื้อเสื้อพวกนี้จะเป็นเสื้อแถมกับผลิตภัณฑ์จริง
เออ เป็นเสื้อแถมกับผลิตภัณฑ์แล้วแบบกางเกงก็ใส่แบบมอมออะไรอย่างเงี้ยครับ
ๆไม่มองแบบ
ครั้งแรกไปนี่นึกว่าพม่านะคะเปล่าครับเจ้าของร้านเจ้าของร้านแล้วตึกอ่ะ
เจ้าของร้าน
ตึกแถบนั้นอ่ะ คือแบบว่า
ของเขาทั้งหมด
เป็นของเขาทั้งหมดเลยเนาะ แถบนั้นแล้วก็ไปตรงนี้ด้วยปูนอ่ะก็ของเขา
เห็นแล้วตรงฟุตบาทข้างๆคือร้านขายอุปกรณ์ช่างก็ของเขา
เออ เออ แล้วแบบ เป็นไปตรงนี้เนี่ยเข้าไปในนี่เลยเขาด้วยที่จริงอะร้านเขาอะไม่ใช่ร้านเขาอะมัน
โกดัง
ข้างหน้าเป็นร้านค้านะแต่เข้าไปแล้วจะมีห้องลงไปอีกมันจะแบบปีนบันไดลงไปเป็นออฟฟิศ ไม่รู้ตอนแรกไม่รู้คือว่าเข้าไปเช็คไอ้นี่ไง เข้าแบบเข้าไปเช็คของ
อืม
เป็นเข้าไปเช็คของไงสต็อกเออแล้วแบบเขาพาเข้าไปอ่ะก็มีพนักงานไม่เคยเห็นเลยค่ะเป็น
ในสต็อกอะไรอย่างเงี้ย
PC เหมือนกันเป็นใครก็ไม่รู้ว่าไม่เคยเห็นหน้าไปลงไปอ่ะมันจะเป็นแบบห้อง
อ๋อใช่ใช่และที่นี่จะมี
แล้วก็
PC ประจำจันทร์พุธศุกร์จะมี PC
เออ
ประจำ
แล้วแบบ
คอยอยู่ในอำเภอ
แล้วแบบว่าจะเป็นแบบว่า คอมแต่ละตัวแต่ละตัวแต่ละตัวเครื่องปริ้นเครื่องปริ้นแล้วก็มีแบบว่าเวลาแบบ พิมพ์รายการแล้วมันก็จะออกมาเป็นใบเสร็จใหญ่ๆอ่ะพุบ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 เชี่ย
อ่า สุดยอด
แล้ว แล้วจะบอกว่า ประตูเขาอะทะลุไปกับ คือเดินออกไปทะลุไปกับ
ไปถึงร้านปูน
ปูนอะเออไปถึงร้านปูน
แสดงว่าเป็นออฟฟิศเดียวกันไง
ใช่คือ อันเดียวกันแต่ว่าดูข้างหน้าแล้วมันเหมือนเป็นประตูเป็นประตูอย่างเงี้ย
ร้านใหญ่ อืม
เออแบบ สุดยอด
มันมีอะไรให้น่าค้นพบนี่ตั้ม
ฉันจะบอกว่า ฉันจะบอกว่า
หมุนสิหมุนไปหาตั้มก่อน
ฉันจะบอกว่า
ตั้มเอวสูงด้วย
แฟนฉันในอนาคตมาแล้ว
ตั้มใส่เอวสูงด้วยอ่ะ
อุ้ยใส่เอวสูงอ่ะอินตี้แทนฉันอ่ะ ดูนะคะ
ดูกางเกงสิ ดูได้เลยนี่ ดูเลย
อุ้ย
หัวได้นะหมายเลข 8อ่ะ
อุ้ยไม่เห็นหน้า
ซูมเข้าไปใกล้
โอ้โห โอ้ย
ๆถ่ายจนจบเพลง
เฮ้ยแฟนเรานี่หว่า ในอนาคต
อย่างน้อยถ้าเรารู้ว่าเราถ่ายเขา ตั้งแต่เขาติดเพลงเขาทุกเพลงที่ว่าติดตั้งแต่8คนสุดท้ายสภาพดิ
ดูดิคือแบบว่า ไม่ตาย
อุ้ยดูไฮโซมากอะไหน
คือแบบ คือแบบว่า นี่นะครับ คือแฟน เรา
แฟนเป็นในอนาคตขอซูมขอเห็นหน้าหน่อยนิดนึง
ไม่เห็น
มันขาวเกินไป
แต่เห็นแล้ว
เธอกล้ามากอะเธอเลิศ
คือแบบว่าเชียร์ตั้งแต่ตั้ม หัวฟูฟู หัวฟูฟูแล้วแบบว่า
สภาพแบบ <laughs> เออ
แต่เรารับได้อะคือเราแบบผู้ชายคนเนี้ยชอบอะชอบมากอะแล้วแบบภาวนาขอให้ตั้มเข้าแปดคนแล้วตั้มก็แบบเปลี่ยนไปอีกลุคนึงแล้วก็เฮ้ยใช่ตั้มหรือเปล่าวะปรากฏว่าใช่
ใช่ ใช่และเสียงแบบสุดยอด
ฉันจะมีแค่เธอ แล้วดูสภาพเป็นตอนนี้นะครับ
อือหือ
แล้วแบบอุ้ยอย่า
เออ
ขออย่าซูมอย่าซูมอย่าซูมหมดนะครับแล้วแบบ รู้สึกว่า
งานเข้าหมุนไปสองเธอ
โอ้โหแบบ แล้วแบบว่า ตอนนี้รู้สึกว่า เริ่มปวดท้อง แบบ ปวดท้องเหมือนแบบ ปวดท้องยังไงไม่รู้อะ ปวดท้องแบบ เหมือนกินเป๊ปซี่เยอะอะ
อืม
เฮ้ยเป็นกินเป๊ปซี่เยอะไม่ได้นะกินเป๊ปซี่เยอะแล้วมันแบบ มันยังไงไม่รู้อะ
แสบกระเพาะอีกแล้วเหรอ
เออ
อันนี้
เดี๋ยวเราจะไปฟังคอมเมน
ที่แบบหลายคนเนี่ยเวลาร้องลงต่ำๆเนี่ยมันจะจมหายไปแต่ว่าสามารถผลักพลังออกมาได้แต่ว่าเพียงแต่ว่าให้ระวัง
ต์พี่เพชร ที่คอมเมนต์ตั้มกันนะครับ
โน้ตเวลาร้องต่ำๆเข้าไว้แค่นั้นเองนะครับแล้วเป็นเพลงที่แบบที่นั่งนึกอยู่ที่จะใช้คำว่าอะไรก็ตามคือคำว่ามันมีเสน่ห์หน่อยๆก็ตาม
โอ้รู้สึกว่ากิ๊กพี่ตาลโทรมา วันหนึ่งนะครับ เป็น
ยังนึกคำเสียงยังไม่ออก
ร้อยร้อยสายครับร้อยสายนี
สิ่งที่นึกออกได้คือตั้มเสียงหนัก
่ ไม่ซ้ำกันอุ้ย
ซึ่งค่อนข้างหายาก
ประมาณกี่คนพี่ตาล100
ที่เสียง
คนถึงปะ
มีพลังแล้ว
เฮ้ยไม่ถึงเหรอเกินเปล่า
ร้องแล้วก็ดูมีเสน่ห์แล้วอยู่บนเวทีคุณก็ดูเป็นธรรมชาติ
แล้วแบบ
ไม่ดูเป็นเนอ
เฮ้ย
นะเหมือนเวลาพูดนะ แต่มันจะเป็นการดีที่แบบมีโอกาสนะถ้าเกิดว่าไปได้ลึกๆอะไรเงี้ยนะร้องเพลงแล้วมันเหม่อนะผมว่ามันก็น่าจะดูน่ารักกับ character คุณแต่ว่าวันนี้
น่ารักอ่ะ
คุณ ตั้มเนี่ยนะร้องได้ค่อนข้างใช้ได้เลยทีเดียวนะครับเมื่อฟังครั้งแรกแล้วก็
แล้วแบบ เราจะ โอ้โห
ไม่รู้มีสนุกบนเวทีตรงนี้
พี่ตาล จะให้กดวางหรือว่า ให้มันร้องอยู่อย่างนี้แหละเนาะ
อย่างนี้เขาเรียกว่าเสียงอบอุ่น
เดี๋ยว
จริง
แป๊บนึงนะครับ
แบบนั้นนะเธอแบบว่าชาวบ้านอย่างฉันฟังเสียงในลักษณะแบบนี้ฟังแล้วมันรู้สึกมันแบบโอ้มันอุ่นใจมันบอกไม่ถูกมันเหมือนกับแบบมีใครมาโอบกอดเรา
เราจะแบบว่า ดูก่อนว่า แบบว่า
ด้วยโทนเสียงของเขา
จริงเหรอครับ
นี่นะครับ
อันนี้น่ากลัว
เราถ่าย
จริงอันนี้เป็นความรู้สึกอย่างนี้จริง
แม็ กบูรชัดแม็กบูรชัดนะครับ
แล้ว ตั้มชาติเนี่ยนะคะขอบอก
อีกสักพักหนึ่งนะครับโทรศัพท์
ลักษณะของตั้มตั้งแต่ครั้งแรกที่เราเห็นแล้วก็เราอยากเชิญเขาเข้ามาอยู่เป็นแขกคน
จะดับไป แล้วมันก็จะดังขึ้นพร้อมกับคนใหม่ ใช่ไหมพี่ดาน
สุดท้ายบนเวทีเดอะสตาร์ 9 เนี่ยปรากฏว่า
มันจะดังขึ้นแล้ว มันจะเปลี่ยนจากแม็กบูรชัดเป็น
เขามีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันมีความรู้สึกว่ามันมีความน่าสนใจ
ใครอีกหลายๆคนที่
เสียงแปลกๆมันทำให้เราอบอุ่นได้
เราก็ไม่สามารถคาดเดาได้อะไรประมาณนี้นะครับ
แล้วก็ มันมีศักยภาพอ่ะมันบอกตามตรง มันมีศักยภาพพอที่จะทำให้มีความรู้สึกว่าเขาดูหล่อขึ้นในขณะที่เขาก็ไม่ได้ว่าหล่อมากมาย
ทั้งแม็กทั้งเจ อาจารย์คม
เข้าใจไหม
โอ้โห
มันมีอะไรบางอย่างที่
พี่ครีม
ลุกขึ้นมาทำนู่นนี่แล้วมันมีความรู้สึกว่าอ้าวหล่อนี่นาคนนี้เนี่ย
อุ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา เผาเผาเผา อ่ะอันนี้คือ
เป็นลักษณะนี้จริงๆตั้มดิฉันต้องขอบอกว่าเสียงเสียงคุณนะคะ
อยากเผามากเลย จะบอกมีอีกเครื่องนึง อีกเครื่องหนึ่ง
ตั้มใน8คน
อีกเครื่องโนเกียใช่ปะ
คุณเป็นทางเลือกใหม่
ไหนวะ
ที่ไม่เคยที่กรรมการ
อ้าว
คือถ้าถามว่า
เขาเอาเข้าไปในห้องน้ำด้วยนะครับ
ก็ไม่ขนาด
มันไม่ยังตาม
แต่ถ้า
เออ
พูดไม่ได้ว่าไม่
ใช่ไหมโทรเครื่องโทรเบอร์นี้ไม่ติดโทรเบอร์อีกเบอร์หนึ่ง แล้วอีกสักพักหนึ่ง
เลิศไหมไม่ใช่
ถ้าโทรไม่ติด เขาก็จะโทรเข้าเบอร์ฉันจ้ะ
ลักษณะก็คือว่า
นี่แหละ นี่แหละ
เป็นตัวเล่น
เออก็วันนี้เดี๋ยว เราจะแบบว่า
จะถามว่าบอกว่าไม่ดีไม่ใช่แต่ถาม
ปัญญาอ่อนกันแค่นี้ก่อนนะครับ เราจะแบบ
ดีจริงเหรอ
นอน
แต่ว่า
ฉันจะนอนไม่เอาไม่นอนจะดูตั้ม
ทั้งสามคนชอบ
ดูเสร็จดูเดอะสตาร์เสร็จฉันก็จะนอน ฉันก็จะตื่นเช้าพรุ่งนี้ฉันก็จะสวยเพราะพรุ่งนี้เบนไม่ได้ไปทำงานใช่ปะ พรุ่งนี้พี่ตันทำงานเป็น โอ้โห
ถึงแม้ว่า
เออ
ท่านจะชื่นชอบ
มาอีกแล้วนะ
แค่ไหนนะฮะแต่สิ่งที่
ทำไมของฉันไม่มีบ้างเนี่ย
จากคุณคนไทยทั้งประเทศเท่านั้นครับผ่านทางการโหวตถึง
ของฉันไม่มีบ้างเลย
เครื่องหมายดอกจันตามด้วย
กรุณาโทรหาฉันบ้าง
4242899
งั้นเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ
30ตามด้วยหมายเลข8หลังจากนั้นกดโทรออก